ปีนี้บูมจะแบบพยายามจริงใจที่สุดเป็นปีของ barrier ต้องมีตัวนี้ถึงได้ว่าต้องมีติดโต๊ะอยู่ตลอด แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถขาดไปจากโต๊ะได้จริงๆ ใช้อยู่ใช้อย่างนั้นไม่เลิกใช้ เพราะราคา 5,200นี่คือ of the year ที่จริงใจ <laughs> คือทุกคนตอนนี้เป็นเวลาที่แบบมันควรที่บูจะนอนบูควรที่บูจะนอน แต่ว่าบูรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่จะต้องทำ of the year แล้ว ซึ่งที่บูมอัดเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ 14 ธันวา คือจริงๆบูควรอัด of the year นานแล้วทุกคน แต่ว่าบูยังไม่ยอมอัดสักทีเอาโอเคอัดเลย เป็นแบบว่า feel จะนอนจริงใจเลย แล้วบูมตั้งใจแบบคิดปุ๊บอัดปั๊บ เพราะว่าไม่อยากจะคิดเยอะเรื่องสกินแคร์นึกออกใช่ไหมเพราะปกติบูมจะ feel ว่าคือต้องคิดแบบอุ้ยเอาไหนดีวะปีนี้มีอะไรบ้างอะคือต้องเอาอะไรดีปีนี้ใช้อะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ปีนี้บูมจะแบบพยายามจริงใจที่สุดคืออันไหนนะที่เซนรู้สึกว่าอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีหยิบจบนี่คือ of the year ที่จริงใจที่สุด <laughs> แล้วช่องอื่นอ่ะเขาใส่สูทผูกไทคือปีที่แล้วนะ boomiiboom ใส่สูทผูกไทจัดเต็มมาก
ทุกคนวันนี้เราจะมาจัดอันดับ The Best of the Year The Best of the Year ของบูม
แต่ปีนี้ขอจริงใจสุดๆ ขอแบบนี้เลยทุกคน แต่หรือว่ายังไงเราควรที่จะแบบให้มันรู้สึกทางการกว่านี้หน่อยไหมพิเศษกว่านี้หน่อยไหมขอเนคไทหน่อยปึ๊บ <laughs> เชิญสไตลิสต์ช่วยแต่งตัวหน่อย ถึงเราจะจริงใจแต่เราก็ต้องทำให้ดูเป็นแบบทางการมีความน่าเชื่อถือและดูพิเศษขึ้นมาหน่อยสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าเป็นคลิปประจำปีที่ทุกคนเขารอคอย <laughs> เฮ้ยได้
ไหนดูหน่อย เออ เออ เออ
Of the Year ที่จริงใจครับ <laughs> มาทุกคนอะไรอยู่ในตาเอ่ย มาคือปีนี้จะเป็นปีที่บูมไม่ได้คิดวิเคราะห์มาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่ทุกคนคิดว่ามีอาจจะไม่มีก็ได้ หรืออะไรที่มีอะไรดีวะ <laughs> จะพูดเลยนั่นแหละทั้งมันตัวแรกเลยนะ เป็นตัวที่อยู่กับบูมมาครึ่งปีหลังเนาะ
ปีหนึ่งเลยปีเนี้ย
ปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ครึ่งปีหลังไม่ใช่เหรอ
ปีหนึ่งเลย
อ่ะปีหนึ่งก็ปี <laughs> เห็นไหมจริงใจปะยังจำไม่ได้เลยว่าใช้มานานแค่ไหน คือไฟแต่บูมจำได้ว่า อันนี้คือสูตรใหม่แล้วบูมใช้ตั้งแต่สูตรเก่าที่เป็นเนื้อครีมแบบที่ขาวๆปกติอะแล้วก็อันนี้คือสูตรใหม่เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบสีชมพูชมใจนิดนึงเห็นไหมเป็นสีชมพูอ่อนๆคือถ้าไม่ใช่แฟนตัวยงอะหรือว่าใช้มานานพอก็เอาเสียดายไงใช้ก่อนก็คือจะไม่รู้เลยว่าน้องมีสูตรใหม่ อันนี้คือบูมใช้จนเป็นสูตรนี้แล้ว คือตอนนั้นเป็นสิวหนักมากยังเป็นสิวอยู่เลยใช้ตอนยังเป็นสิวอยู่เลยเพราะช่วงต้นปียังเป็นสิวเพิ่งมาหายเป็นสิวได้ครึ่งปีหลังเนาะคือบูมเป็นสิวหนักมากแล้วทุกคนบอกว่า B3 ของไฟเลิศ มากใครเป็นสิวให้ใช้แต่คือณตอนนั้นนะบูมใช้ส่วนผสมที่มี B3 รักษาสิวอะไรเงี้ยเยอะบูมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการ B3 อีกแล้วบูมก็เลยซื้อตัวนี้ของไฟมาโดยทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยใช้ B3 ของไฟนะซื้อตัวนี้ของไฟมาเป็นตัว Skin Barrier Prebiotic Probiotic Serum in Cream คือไม่รู้มันเป็นจังหวะเหมาะเจาะหรืออะไรคือบูมรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีเกราะป้องกันผิวมากขึ้นแต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะเรื่องเกราะป้องกันผิวใช้หลายตัวแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นคือชีวิตบูมรักษาสิวมาทุกอย่างเข้าคลินิกหาหมอกินยาเซรั่มสิวดีไม่ดีแต้มเติมยารักษาสิวคินได้เอ็มใช้หมดแต่ไม่เคยรักษาสิวโดยการสร้างเกราะป้องกันผิวอันนี้บอกไว้เป็นความรู้เผื่อคนเป็นสิวอยู่หลังจากที่บูมพยายามสร้างเกราะป้องกันผิวผิวบูมดีขึ้นเลยแล้วเนี่ยคือหน้าสดจริงใจปะคือไม่มีสิวเลยเป็นไปได้ยังไงอ่ะคือบูมจะขึ้นภาพสิวให้ดูนะว่าเนี่ยคือสิวบูมตอนต้นปีและเนี่ยคือสิวบูมตอนปลายปีบูมขอบคุณตัวเองทุกวันขอบคุณที่ไม่มีสิวแล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาเปิดรูปดูอ่ะบูมจะแบบเหมือนจะร้องไห้เรารู้สึกว่าสงสารมากสงสารตัวเองสงสารคนในรูปมากว่าตอนนั้นมันน่าสงสารเนาะเราผ่านมาได้ไงอะไรเงี้ยมันหนักจริงสำหรับคนที่เป็นสิวคนไม่เป็นสิวจะไม่รู้เลยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บูมใช้มาหลายขวดมากตั้งแต่สูตรเก่ายันสูตรใหม่เสริมเกราะป้องกันผิวลดการระคายเคืองลดการแพ้ใช้ทั้งคืนทั้งเช้าเลยตัวนี้ปลายเฮ้ยตัวที่สองนั้นคือมันคือเรื่อง barrier อีกแล้วคือบูมบอกแล้วว่าปีเนี้ยเป็นปีของ barrier เป็นปีที่บูมอ่ะไม่มีสิวและบูมมั่นใจว่าการที่สิวบูมหายเพราะ barrier เพราะเกราะป้องกันเพราะความชุ่มชื้นเพราะเหมือนเป็นปีแรกที่บูมตั้งใจมาใช้เรื่องความชุ่มชื้นจริงๆจังๆแล้วผิวหน้าบูมก็แบบ เนี่ยคือมันชุ่มชื้นมากแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่บูมรีวิวไปแล้วและชอบมากตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้อันนี้บูมรีวิวไปตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยอะทุกคนถ้าในหมวดที่แบบเสริมความแข็งแรงเอ้ย
ยังไงนะ
จริงใจปะ ถ้า5 4 3 2ถ้าในหมวดเสริมความแข็งแรงผิวชุ่มชื้นต้องมีตัวนี้วิก้าไฮยาของหมอกุ้งคือขอพูดเลยนะว่าอันนี้งงเหมือนกันที่หมอกุ้งอยู่ใน favorite ของบูมิบูมทุกปีไม่ว่าจะเป็นปีที่คัดแล้วคัดอีกหรือปีนี้ที่ไม่ได้คัดอะไรเลยก็ยังมีหมอกุ้งอยู่แล้วตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าคือจะทำยังไงให้ไม่ชอบเพราะพยายามหาตัวอื่นมาทดแทนแล้วพยายามลองตัวอื่นลองหลายๆตัวแล้วคือเป็นเซรั่มไฮยาที่เข้มข้นและคำว่าเข้มข้นขอขีดเส้นใต้อีก2เส้นคำว่าเข้มข้นคือตัวนี้มีไฮยาอยู่8ชนิดและแต่ละชนิดคือโมเลกุลไม่เหมือนกันคือแต่ก็ต้องพูดว่าเนื้อเซรั่มเบามากเป็นเนื้อเซรั่มไฮยาที่ทาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาเลยทุกคนดูดิคือไหลเป็นน้ำเลยอะอยากจะทาให้ดูแบบชัดๆเอางี้นะ เห็นปะคือไหลอย่างนี้เลยเห็นปะคือเบาเบอร์นี้เลยอาจจะเป็นเพราะเนื้อด้วยที่ทำให้แบบชอบตัวนี้มากคือแล้วเป็นไฮยาญี่ปุ่นด้วยทุกคนรู้ไหมว่าไฮยาญี่ปุ่นคือไฮยาที่แบบมีเทคโนโลยีคือ High Pressure Homogenization <laughs> ยากมากถ้าผิดประการใดขอโทษด้วยแต่มันคือเทคโนโลยีอันหนึ่งแต่พูดแบบภาษาบ้านๆอ่ะมันจะเป็นชั้นฟิล์มบางๆที่เคลือบผิวเราอะให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวอะแล้วคือเป็นไฮยาที่ใช้อะแล้วรู้สึกถึงความผิวฟูได้ไวมากโดยเฉพาะคนที่ทำเลเซอร์เข้าคลินิกบ่อยๆอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเลเซอร์อีกแล้วถึงได้ว่าต้องมีติดโต๊ะอยู่ตลอดคือถ้าใครที่ชอบทำเลเซอร์นะแบบ แล้วตัวนี้อีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวคือตัวนี้อยากให้คนเป็นสิวใช้เพราะว่าเขามีส่วนผสมหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทิ้งคนเป็นสิวยังมีวิตามิน B อยู่ช่วยเรื่องรอยดำยังมี AHA Complex ช่วยเรื่องเกราะป้องกันผิวแล้วก็คือเยอะมากสรุปนะใครที่ชอบเติมน้ำให้ผิวชอบความชุ่มชื้นชอบให้ผิวแข็งแรงแบบบูมนะตัวนี้คือต้องมีต้องให้เป็น favorite จริงๆพูดได้แค่ว่าตุนตุนตุนแล้วก็ตุนตัวต่อไปอันนี้นะขออันนี้หน่อย111 Skin คือไม่พูดไม่ได้ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้คือเป็นตัวที่ แพงโคตรแพงอ่ะเป็นอาหารเสริมที่ผมอยากกินมาประมาณปีกว่าแต่ไม่กล้าซื้อเพราะราคา 5,200 เฮ้ย แพงอะไรขนาดนั้นนะแต่ที่ซื้อเพราะว่าจะพูดยังไงดีคือขี้เกียจและยาวเอาว่าคนใกล้ตัวกินตัวนี้แล้วบอกว่ามันจึ้งก็เลยซื้อแต่เห็นครั้งแรกคือในกลุ่มป้ายยาสกินแคร์ป้ายยาเครื่องสำอางป้ายยาอาหารเสริมกลุ่มแบบว่าคนมีตังผิวลูกคุณลูกท่านเขาคุยกันว่าแบบอาหารเสริมตัวไหนกินดีคะกินตัวไหนดีคะกินตัวนู้นดีไหมตัวนี้แล้วทุกคนป้ายยาตัวนี้หมดแล้วทุกคนพูดว่าราคาจึ้งค่ะแต่จบจริงแต่ก็ไม่กล้ากินก็ใส่ตะกร้าไว้นะปีครึ่งจนคนใกล้ตัวพูดว่ากินอาหารเสริมตัวนี้สิดีจริงแล้วบูมจำชื่อไม่ได้แล้วบูมก็เลยเอามา search พอ search ปุ๊บมันคือตัวเดียวกันกับที่แบบอยากกินมานานมากเลยตัดสินใจฮึบซื้อมา2กระปุก <laughs> เดี๋ยวไม่เชื่อขออีกกระปุกหนึ่งซื้อมา2กระปุกจริงคือเป็นคนที่ซื้อน้อยไม่เป็นนึกออกปะ2กระปุกนี่คือกระปุกที่แกะอันนี้ยังไม่ได้แกะได้ยินเสียงมั้ย อันนี้ยังเต็มๆอยู่แต่ไม่แกะให้ดูนะนี่คือกระปุกแรกที่ลองกินที่ติด Favorite of the Year เพราะว่าตัวเนี้ยกินวันละ3เม็ดกระปุกหนึ่งมี90เม็ดคือหลายๆคนบอกว่ากินกระปุกเดียวหมายถึงว่ากินกระปุกแรกก็สามารถเริ่มรู้สึกได้แล้วอันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับผิวหรืออะไรใดๆของหลายๆคนแต่ว่าความรู้สึกของบูมอะตอนนี้คนทักนะบูมเองอะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่คนทักว่าบูมมาเหมือนแสงออกเหมือนแบบว่าคือดูแสงออกออร่ามากคนทักบ่อยมากวันนั้นพาแม่ไปเที่ยวเมืองกาญเดินสวนกับป้าคนหนึ่งไม่ได้รู้จักกันตรงโซนซื้อของฝากป้าเดินสวนมาป้าพูดว่าผิวสวยมากอย่างนี้เลย ป้าอึ้งเลยแล้วแบบผิวสวยมากทันทีนี่แบบ 5,200 มันเกิดผลแล้ว ก็เลยเป็น Favorite of the Year จริงๆในนี้มันจะมีอะไรใดๆอยู่เยอะมากมันเป็น feel ว่าเหมือนรวมวิตามินเหมือนกันนะวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E zinc L-glutathione เนี่ยโคเอนไซม์ Q10 คือมีหลายอย่างมากอยู่ในนี้บูรู้สึกว่าแบบราคาผ่อนบ้านผ่อนรถขนาดเนี้ยมันควรอยู่ใน of the Year บูมแล้วแหละ นึกออกปะแต่หลักๆนะเผื่อคนอยากลองลองแบบไม่ส่งบ้านส่งรถสักเดือนหนึ่งลองมาซื้ออันนี้ดูนะมันเป็น feel ว่าเสริมเกราะป้องกันผิวต่อต้านมลภาวะเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ให้ผิวมันนุ่มลื่นอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากลองใครลองก็สามารถลองได้ถ้าไม่ได้เดือดร้อนหรืออะไรใดๆลองดูอ๋อมีวิธีการกินด้วยคือหยิบกินนึกหยิบกินไม่ได้สมมติถ้ากินครั้งแรก 11 โมงก็ต้อง 11 โมงไปตลอดชีวิตให้กินเวลาเดิมเท่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ก็คือกิน 11 โมงคือบางทีนอนเช้าอะแต่นาฬิกาปลุกต้องมากินอีอันเนี้ย 11 โมงกลัวไม่สวย คือตอนนี้ร้อนมาก ขออนุญาตพูดตัวนี้ด้วยได้ไหมตัวนี้ <laughs> มันยังอยู่นะ คืออยากเป็น Favorite of the Year อยู่นะจ๊ะ คือตอนนี้ไม่ต้องรอถึงปีครึ่งปีแรกก็มีสิ้นปีก็มีชอบมากชอบจริงๆ ชอบสุดๆ น้ำตบเห็ดพิโค คือตอนนี้ไม่รู้ว่าบูมชอบสกินแคร์ของหมอกุ้งหรือบูมชอบหมอกุ้ง แต่คือจริงๆนะนี่คือน้ำตบเนื้อโลชั่นที่ใช้มานานมาก ไม่เคยขาดเหมือนกันและต้องมีติดโต๊ะไว้แบบนี้ตลอด คืออันนี้พูดตรงๆเลยว่ามีวอกแวกไปใช้ตัวอื่นหลายรอบวอกแวกตลอดมีตัวใหม่ลองตัวนู้นลองตัวนี้ลองตลอดไม่ได้แบบโอ้โหยึดติดขนาดนั้น แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถขาดไปจากโต๊ะได้จริง ๆ คือตัวอื่นได้แค่ลองอะสุดท้ายก็คือใช้ตัวนี้คนผิวพังคนผิวง่ายเอาตัวนี้ไปใช้ปรับสมดุลผิวได้มากไม่ต้องพูดส่วนผสมเยอะคือไม่ใช่เลยนะเหมือนเพิ่งทำคลิปไปไม่นานนี้แล้วตัวเนี้ยทำเป็น10คลิปคือถ้าไม่ชอบจริงจะไม่พูดซ้ำพูดวนพูดแล้วพูดอีกขนาดนี้เข้ารอบตลอดและถ้าเอาของที่บูมใช้ตัวเนี้ยเอาแค่ขวดพิโคเลยนะมากองรวมกันอะคือบูมสามารถสร้างต้นคริสต์มาสได้ด้วยขวดพิโคขวดนี้เลยทุกคนเรื่องจริงส่วนผสมเนี้ยจะเป็นจากเห็ด3สายพันธุ์อันเนี้ยจะมาทำให้ประกันเกราะป้องกันผิวเราแข็งแรงคือเห็นปะคือปีเนี้ยบูมมีแต่ตัวแบบประกันผิวเกราะป้องกันผิว แล้วคนเป็นสิวจะชอบมากเพราะตัวเนี้ยมีตัวลดสิวลดความมันและใส่ ectoin อันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดเลยของสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันถ้าใครเป็นคนติดหรูติดแพงชอบของนอกอะไรเงี้ยก็คือ อันนี้คือของนอกอะเนาะมันก็ต้องนิดนึงเนาะใส่มาเพื่อให้ผิวแข็งแรงเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเรามันมีความแบบแน่นๆริ้วลงริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสรุปสั้นๆคนที่เคยเป็นสิวผิวไม่แข็งแรงคนที่เคยใช้ตัวนี้จะรู้กันดีว่าต้องมีติดโต๊ะไว้ปิ๊งเลย อย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคนนะ ขออีกตัวนะหมอกุ้งตัวสุดท้ายแล้วสัญญาเลยในเย็นนี้จะไม่มีหมอกุ้งอีก <laughs> คือที่พูดไว้ก่อนไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวมันต้องมีคนแซวแล้วเขินเข้าใจปะตัวเนี้ยก็เคยรีวิวไปแล้วไม่มีตัวไหนของหมอกุ้งเลยที่ยังไม่เคยเอามาอวดเอามาป้ายยาอะไรเงี้ยไม่มีทุกตัวโดนอวดโดนป้ายยาไปหมดแล้วนั่นคือการใช้จริงล้วนๆเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าใช้อยู่ใช้อย่างนั้นไม่เลิกใช้แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเคยใช้ยังคือบูมชอบมากอันนี้น้ำตบอัตโต้คือบูมอะเอามาใช้คู่กันเลยไงเป็นอัตโต้กับพิโคตัวเนี้ยมันจะมีความว่าน้ำตบผิวฉ่ายใช่เวอร์โอเค น้ำตบผิวใสน้ำตบผิวฉ่ำน้ำตบผิวเงาน้ำตบผิวเด้งส่วนผสมตัวนี้จะเน้นไปทางความใสความฉ่ำประกอบไปด้วย PHA BHA ทุกคนจะกลัวถ้ามีการผลัดเซลล์ผิวแต่ไม่ต้องห่วง PHA ตัวนี้เป็น feel ช่วยลดผลข้างเคียงการระคายเคืองจากการผลัดเซลล์ผิวคนเป็นฝ้าสามารถเอาตัวนี้ไปใช้คู่กับสกินแคร์รักษาฝ้าได้เลยจะส่งเสริมกันแบบสุดๆอันนี้แนะนำและมีส่วนผสมของ Brightening Effect Librelin Extract และ Ectoin เหมือนเด่งชั่นเด่งชันดังเช่นเหมือนดังเช่นตัวพิโคทุกอย่างอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าชอบของหมอกุ้งตรงที่ใส่ส่วนผสมเรื่องผิวแข็งแรงมาไม่ขาดเลยพูดเลยนะคนผิวไวคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนอันนี้ลองมาแล้วใช้อัตโต้เดี่ยวๆก็ลองใช้พิโคเดี่ยวๆก็ลองสรุปว่าคือใช้คู่กลืนคู่กลืน คือใช้คู่กันอะมันจึ้งกว่า คือเพิ่ม moisturizer effect ให้ผิวเรามากขึ้นแบบมากๆ และคือปรับสมดุลโปรไบโอติกของผิวอะแบบจึ้งๆเลย จบเลย จบจริงๆ ไม่มีอีกแล้วของหมอกุ้ง เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อทั้ง 2 ตัวเลยนะ คือขวดนี้ก็คือเหลือครึ่งขวดแล้วเหมือนกัน ทุกคนดูนะ มันจะแบบยืดๆนิดนึงเห็นปะมันเป็นน้ำตบโลชั่นอะเนี่ย มันจะมีความเข้มข้นของส่วนผสม แต่ว่ามันก็ยังเป็นน้ำอยู่ นึกออกใช่ปะดูดิ เวลาใช้คู่กันก็จะใช้
อัตโต้ด้วย
ดู เห็นปะถ้ามันมีแบบว่าตะกอนอะไรออกมาไม่ต้องตกใจนะ มันคือส่วนผสมของเขา แล้วออโต้เวลาใช้แนะนำให้เขย่าก่อนนะทุกคน คือหลังมือมีไฮยาของหมอกุ้ง มี
อัตโต้
มีพิโค แล้วดูผิว เห็นปะทุกคนชอบไม่ชอบอ่ะ ไม่ of the year ได้ไงเอ่ยทำจริงนะ ไม่ of the year ได้ไง จบเลยจบแล้วจบจริงๆ อันนี้ไม่มีของหมอกุ้งแล้ว แต่จะบอกว่ามาร์กหน้าของหมอกุ้งก็เลิศนะ อ่ะโอเค เมื่อกี้หยิบเมื่อกี้เลยตอนอาบน้ำมิซึมิ Cleansing Balm Melt Away คือตัวเนี้ยรู้จักครั้งแรกเพราะว่าไปงานอีเวนต์เปิดตัวของตัวนี้เลยทุกคน
นี่คืองานอีเวนท์ที่สนุกที่สุดในชีวิตบูมเลยทุกคนงานอีเวนต์มิซึมิธีมฮาโลวีนเปิดตัวสินค้าใหม่ตัว Melt Away
แล้วก็คือบูมเป็นคนใช้ cleansing balm อยู่แล้ว เป็นคนติด cleansing balm cleansing oil อะไรเงี้ยอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่มาสนใจเรื่องเกราะป้องกันผิวก็เลยพยายามไม่ทำร้ายเกราะป้องกันผิวโดยการที่ลดการใช้สำลีเพื่อที่อะไรรู้ป่ะเพื่อที่จะแบบว่าไม่ต้องมีการเสียดสีของผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะบูมเป็นคนติดทำอะไรไวมันก็เลยจะเผลอทำแรงโดยไม่รู้ตัว ก็เลยมาใช้ cleansing balm จริงๆอ่ะใช้มาก่อนหน้าหลายตัวมาก อันนี้ไม่ได้อวยมิซึมิว่ามาใช้มิซึมิเราชอบเลย คือใช้มาหลายตัวมากทุกตัวที่ใช้มาดีหมด และตัวล่าสุดที่ลองแล้วก็ใช้นี้กระปุกเหมือนจะเป็นกระปุกที่ 3 แล้วตั้งแต่ได้มาจากอีเวนต์เพราะคุณใช้เปลืองมาก เป็น cleansing balm ที่ถูกต้องคือละลายกันแดดได้ คือคนเราอ่ะไม่ได้แต่งหน้าไม่อะไรก็ต้องควร cleansing นะ คือแค่ทากันแดดก็ต้องควร อันนี้เป็น cleansing balm ที่เป็น cleansing balm <laughs> เป็น cleansing balm ที่ละลายกันแดดได้ แล้วก็ความถูกต้องของกระปุกถูกต้อง เนื้อถูกต้อง มีไม้พายให้ถูกต้อง มีที่เก็บไม้พายให้โคตรถูกต้อง คือบูอยากให้ทุกแบรนด์ทำที่เก็บไม้พายแบบนี้ หมายถึงว่ามีที่เก็บไม้พายไม่ต้องแบบนี้ก็ได้แบบอาจจะแบบเป็นแม่เหล็ก magnet ข้างบนหรืออะไรก็ได้ แต่ขอให้มันมีที่เก็บ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบคือรู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้อะทำไมไม่ทำมาให้อะคือไม่งั้นมันจะหายมันจะสเปะสปะเนื้อเอามาทำมาเลย คือแบบอยากจะให้ดูว่าเนื้อมันแบบ melt มากอะทุกคน เอาเลยก็ได้อะให้ดูก็ได้อะคือไม่อยากเลอะเทอะไม่ใช่เลยหรอกเนื้อมันจะเป็น balm อย่างนี้ แล้วมันก็จะมีความแบบ melt อันเนี้ยไม่เคืองไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นฝ้าที่ตาไม่เป็นฝ้าที่ตาคืออย่างตัววานิลาโคอะชอบมากชอบกลิ่นชอบทุกอย่างแต่ว่าเวลาล้างอะมันจะเป็นฝ้าที่ตาทุกคน แต่ไม่แสบตานะวานิลาโคก็ไม่แสบอันนี้ก็ไม่แสบถ้าคนใช้ cleansing balm อะจะรู้ดีเนี่ยเห็นปะ melt เลย melt ก็คือละลายไปเลยเนี่ยกับผิวเลย ทันทีขออนุญาตเช็ด ไม่แสบตาไม่ขมปากคือเป็นการล้างที่แบบคือคนที่ใช้ cleansing balm มันจะมีความว่าชอบต่อนยอนกับผิวนิดนึงแบบอึอะอึอะนวดอะไรเงี้ยมันจะได้ทำอะไรเราเหล่านี้ไปด้วยอ่ะทุกคนประมาณนี้ถือว่าเป็น of the year เลยนะ คือ of the year บุมอะจริงใจสุดเพราะว่าไม่สนของใหม่ของเก่าใช้แล้วชอบใช้แล้วปลื้ม of the year อีกตัวหนึ่งคือ cleansing balm ของมิมิคือทุกปีจะพยายามคิดแล้วคิดอีกพยายามเลือกไม่ให้ซ้ำกันนู่นนี่นั่น แต่อันนี้ขอพูดเลยนะว่า เอาตามการใช้งานจริงๆ cleansing oil คือตัวนี้ก็ใช้อยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวใช้มิซึมิ เดี๋ยวใช้ทรี คือพูดเลยนะว่า เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยน้อยนอนบ้านบ่อยเท่าไหร่ มีหลายเรื่องหลายราวที่ต้องทำ คือครึ่งปีหลังชีวิตแบบติดการเดินทางมากอะไม่รู้ชีพจรรองเท้าอะไร คือต้องเดินทางตลอด บูมก็เลยจะใช้ตัวนี้ คือที่ชอบตัวนี้เพราะเป็น cleansing oil ตัวแรกที่บูมเปิดใจใช้แบบจริงจัง คือบูมเป็นคนหน้ามัน บูมก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้ cleansing oil เพราะว่ากลัวว่าหน้ามันจะมันกว่าเดิม แล้วเหมือนเคยใช้ cleansing oil แล้วเราไม่ได้happy ขนาดนั้น ก็เลยทำให้แบบไปใช้ balm มากกว่า จนล่าสุดไปงานอีเวนท์ทีแล้วได้ตัวนี้มา ก็เลยลองใช้ แล้วมันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น oil หรือความมันหรือความอะไรเลยอะคือชอบมาก แล้วมันมีความว่ามีความเป็นธรรมชาติธรรมใจสุดๆ มีความแบบใช้แล้วไม่ต้องกลัวแพ้ใช้แล้วสบายใจสุดๆ แล้วเลือกอันเนี้ยพกเพราะว่ามันบีบเหมือนโฟมล้างหน้าปึ๊บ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 แล้วก็ลูบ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 เลย ก็เลยเลือกที่จะพกเป็น oil นะในการออกข้างนอกมากกว่า หลักๆนะชอบที่แบบอ๋อไม่อันนี้เหมือนกัน ตาไม่เป็นฝ้าเหมือนกัน ล้างตาได้ล้างปากได้ หน้าไม่มัน ไม่ได้รู้สึกว่าทิ้งความมันบนผิว ล้างเครื่องสำอางเกลี้ยงดี แล้วรู้สึกถึงความแบบสบายใจที่จะใช้อะไรเงี้ยเออตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแต่ราคาก็จุกอยู่เหมือนกันเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอะ หมดพลังแล้วอ่ะ เอาวะ มา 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 ประจำปีทั้งที คืออันนี้พูดตรงๆว่าใช้เพราะสกาย คือกายเป็นคนเป็นสิวเหมือนกัน ผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน และกายใช้ตัวนี้อยู่ คือกายจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้สกินแคร์อะไรเยอะ ไม่เหมือนบูม กายจะไม่ค่อยได้ลองอะไร แล้วใช้ตัวไหนใช้ยาวเลย แล้วเห็นกายใช้ตัวเนี้ยทุกคืน มันคือมอยเจอไรเซอร์ของคลินิก อันนี้เพิ่งลองกระปุกแรก คือก่อนหน้านี้บูมใช้ตัวนี้ หมดไปประมาณ 3-4 หลอด CeraVe ตัวนี้ก็ดีสามารถ of the year ได้เลยนะทุกคน แล้วพออันนั้นหมดบูมก็เลยมาซื้ออันนี้ แต่จริงๆอ่ะบูมอ่ะก็ยังลังเลอยู่ว่าจะใช้ดีไหม เพราะว่าบูมอ่ะเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายมาก ต่อให้เป็นของแพงก็แพ้ได้ แล้วตั้งใจจะซื้อกระปุกเล็ก แต่วันนั้นไม่ได้ไปเองกายไปซื้อให้กับโบ๊ทก็เลยสั่งนางว่าให้ซื้อเป็นกระปุกเล็กใส่ทดลองมานะเพราะเผื่อแพ้สรุปนางซื้อเป็นเซตมาเลยขอกระเป๋าหน่อยซื้อมาเป็นเซตเอง
ให้ซื้อเป็นกระปุกเล็กใส่ทดลองมานะเพราะเผื่อแพ้
<laughs> คือบอกให้ซื้อกระปุกเล็กนางซื้อมาเป็นเซตเลย คือในเซตเนี่ยมันจะมีลิปที่ทาอยู่นี้ลิปคลินิกอันนี้แถมมาให้ แล้วก็จะมีตัวมาร์กมาให้ แล้วก็มีกระเป๋ามาให้ อันนี้คือเป็นกระปุกใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ใน shelf คือจริงๆอ่ะที่เป็น of the year เพราะว่าอะไรรู้ปะถึงจะเป็นกระปุกใหม่แต่ใช้ไปครึ่งกระปุกแล้ว แล้วคือบูมชอบตั้งแต่ใช้ตอนแรกเลย คือตอนนี้บูมมือบูมไม่สะอาดบูมไม่อยากจิ้มเลยเอาฝาแล้วกัน ดูเนื้อนะ คือเนื้อมันจะเป็นมอยที่รู้สึกถึงความเข้มข้นเลยเป็นสีชมพูอ่อนๆคือต้องทาเป็นตัวสุดท้ายอ่ะเพราะมันค่อนข้างมีความเข้มข้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หนักผิวอะไรเห็นปะกลิ่นก็แบบเหมือนไม่ได้ใส่กลิ่น feel เป็นกลิ่นธรรมชาติสารสกัดอะไรประมาณนี้ แต่ทาปุ๊บตื่นเช้ามาผิวแบบ คือส่องหน้าตัวเองผิวแบบ มันฟูมันเนียนมันละเอียดมาก คือบูมแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่หลังจากที่ได้มาก็ไม่เคยใช้ตัวอื่นอีกเลยอะคือตอนนี้ยังไม่มีตัว คือมันต้องยังไงอะคือไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะมันแพงหรอหรือว่าอะไร แต่คือใช้แล้วถูกกับผิวจ้ะเออแต่มันก็มีบางจังหวะนะที่ใช้แล้วแบบแสบๆแอบแสบๆข้างจมูกแสบนู้นแสบนี่แต่ก็ฝืนใจไม่หยุดใช้แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกวันแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรสรุปคือชอบชอบเลยชอบสุดๆชอบมากๆคือไม่อยากให้หมดเลยเพราะราคามันแพง เฮ้ยเหนื่อย ตัวต่อไปคืออันนี้ of the year เลยให้ of the year เลยเพราะว่าหลอดเก่าที่เพิ่งหมดไปอยู่ไหนอะอ๋อนี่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  กันแดดเทอรี่คือชอบมาก คือบูมอะเห็นกันแดดขนมปังบูมเคยใช้กันแดดขนมปังของเทอรี่ตอนรุ่นแรกนะ เป็นตัว test เลยด้วยซ้ำเป็นตัวแบบว่าคือซื้อมาเขาแล้วเขาก็ใส่เป็นซองมาแถมมาให้ ก็เลยลองใช้ แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย จนกระทั่งล่าสุดมัน1แถม1บ่อยอย่างหนึ่งออกใช่ปะคือเลื่อนไปไหนก็เจอ1แถม1ใน TikTok อะก็เลยแบบสั่งมาใช้มาเป็นเนื้อสีขาวอย่างนี้ทุกคน แล้วก็พอทาไป คือสีหายไปเลย คือมันเป็นอย่างเงี้ย มันซึมกับผิวไปเลยอะแล้วมันดีมากบูมใช้ไปประมาณ3หลอดแล้วมั้งแบบติดกันเลยต่อเนื่องอะทุกคน คือเป็นกันแดด of the year จริงๆ ที่เพิ่งมาเปิดใจใช้ตอนปลายปีแบบจริงจังแบบจริงจังเลยอะบูมเป็นคนเปิดใจใช้กันแดดยากมากนะหมายถึงว่าคือบูมชอบลองกันแดด แต่ว่ามันจะมีตัวที่ทำให้บูมใช้ยาวๆได้อะน้อยมาก อันนี้บูมพูดกับลี่เลยว่ากันแดดโคตรดี กันแดดดีมากพูดกับลี่อย่างนี้เลยต่อหน้าด้วย SPF 50บวก PA 4บวกเนื้อดีทุกอย่างดีไม่มีอะไรติดคือทาแล้วผิวมันจะมีความฉ่ำๆเงาๆบูมคนหน้ามันแต่ชอบให้ finish ผิวมันฉ่ำๆเงาๆแต่ไม่มันเนี่ยมันฉ่ำเงาแต่ไม่มันและเนื้อกันแดดสีขาว แต่ไม่วอกคือซึมหายไปเลย งงมากแต่ชอบ ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะไปซื้อได้ <laughs> แต่อย่าไว้อย่างนี้อย่างนั้นเลยนะลี่ก่อนที่จะมาติดกันแดดลี่ เหนื่อยอะแต่อยากพูด คือมันดีมาก คือมันเป็น of the year ที่บูมใช้มาประมาณ 3 หลอดติดต่อกันก่อนที่จะมาใช้เทอรี่ มันคือของสกิน1004 อันนี้บูมไปถ่ายงานที่เคาน์เตอร์เขา แล้วบูมได้ตัวนี้มา ดีมาก คือสไตล์บูมอะก็คือเนื้อสีขาว ถูแล้วปึ๊บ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 หาย finish ฉ่ำเงา ไม่หนักผิวผิวดี ผิว dewy เดี๋ยวจะทาทับนี่คือทับของลี่ทับของอะไรด้วยนะ หลายรอบนะ เนื้อมันคล้ายกันเลยสองคนเนี้ย เนื้อมันคล้ายกันเลย dupe กันได้เลย ดีมาก ตัวนี้เป็นของเกาหลี SPF 50บวก PA 4บวก อันนี้หาซื้อได้ที่ All About You เลยทุกคน จริงๆมีสูตรหนึ่งด้วยสูตรสีเทา แต่ว่าตัวนั้นนะทาแล้วหน้ามันจะค่อนข้างที่จะปรับสีผิวขึ้นนิดนึง ไม่ชอบเท่าตัวนี้ ชอบตัวนี้มากกว่า จริงใจไหมไม่ชอบบอกไม่ชอบเลย มันก็ชอบแต่มันชอบน้อยกว่าตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้ดีเลย <sighs> ขอกินน้ำแป๊บนะ จบแล้ว จบเลย of the Year ประจำปีควรมีครั้งเดียวจริงๆนะคือโคตรเหนื่อย ขออนุญาตจบคลิป of the Year ประจำปีเพียงเท่านี้ ใครใครตามตัวไหนตามได้เลย แต่ปีนี้แปลกนะ ไม่มีโลชั่น ไม่มีครีมทาผิว คือบูมพยายามหาครีมทาผิวที่บูมรู้สึกว่าใหม่และว้าวของปีนี้ แต่บูมรู้สึกว่ายังไม่มีตัวไหนถึงที่จะเป็น of the Year เพราะว่านี่คือ of the Year ที่จริงใจ